สำหรับใครที่บอกว่ารัฐบาลทำงานล่าช้านะครับ โดยเฉพาะแดงทั้งหลายที่บอกว่าควรจะเปลี่ยนเป็นคุณจักรภพนะครับ คุณมาดูอันนี้ คุณจักรภพนะครับออกมาพูด ผมไม่แน่ใจว่าในทางส่วนตัวหรือตรงไหนไม่ใช่ช่องทางลัด แต่เนื้อหาใจความชัดเจน ครบถ้วนทุกอย่าง โหนกระแสที่มี engagement ดีๆ อุตส่าห์เอาไปช่วยแปะ แล้วคุณไปดูสภาพดิครับผมเอาคอมเมนต์ไล่มาให้ดู คุณลองดูตามผมไปนะ คุณเห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรไหม คือเหมือนเดิมครับ คนก็เข้าไปรุมด่าอยู่ดี เข้าใจไหมว่าปัญหามันไม่ใช่ตัวโฆษก ปัญหามันคือแบรนด์เพื่อไทย ที่สลิ่มมันไม่ยอมรับ มันไม่ได้เกี่ยวกับโฆษกหรืออะไร แก้ไขแบรนด์ก่อนไหม แล้วไม่ใช่การเอาคุณจักรภพเข้ามานะ ไม่รู้ทำยังไง คือ หาคนที่มันคิดไวกว่านี้ในเชิงของการตลาดหน่อย หรือเชิง marketing หน่อย ปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ตัวโฆษกหรอกครับ ปัญหามันอยู่ ถ้าให้ผมพูดจริงๆเรื่องนี้นะ ปัญหามันอยู่ในพวกคุณนั่นแหละ พวกคุณไม่เคยข้อเท็จจริงเลย เอาผมง่ายๆแกไอ้แค่ประเด็นเนี่ย ผมเห็นว่าเซเลบที่ คอยเป็นกระบอกเสียงให้รัฐบาลยังจับประเด็นไม่ได้เลยว่า เราไม่ได้ช้ากว่ากัมพูชาในการที่เขาเชิญทูตในประเทศเขามาตรวจสอบพื้นที่ เขาตามหลังเราแค่นี้พูดไม่ได้เหรอ ถูกไหมคุณยังไม่พูดเลยผมยังไม่เห็นเซเลบคนไหนพูดนอกจากผม